สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม สวัสดีค่ะ พี่แบมค่ะจากวิทยาลัยการบินและคมนาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ฟ้าค่ะ จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาการออกแบบภายในค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาดูน้องๆ 65 นะคะประถมนิเทศกันวันแรกนั่นเองค่ะ
จะมาถามน้องๆด้วยว่าน้องๆเนี่ยรู้สึกกันยังไงบ้าง มี skill การเต้นบ้างไหมแบบ นิดๆหน่อยๆ
เราต้องไปดูแล้วแหละ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันแล้วนะคะก็
ไปเลย สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมค่ะ มาจากคูคตค่ะ
ชื่อเบสครับทับช้างครับ
มาจาก BTS เสนานิคมเลยครับ
มาจากที่เดียวกันค่ะ
ค่ะ น้องชื่ออะไรมาจากคณะไหน
ชื่อฟ้าค่ะ มาจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ มาจากสถานีปู่เจ้าค่ะ
โอ้ไกลมาก
ตื่นเต้นมากค่ะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็พี่ๆทุกคนค่ะ
ถ้าเจอเพื่อนเนี่ยจะทักทายคำแรกว่ายังไงคะ
Hi everybody
Speak English word
ก็คงแบบหวัดดีอย่างนี้หรือเปล่า
คำแรกที่เราจะทักทายเพื่อนคืออะไร
ชื่ออะไร
สวัสดีครับ
เอ้ย สวัสดีแกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเจอเพื่อนเราจะทักทายเพื่อนคำแรกว่ายังไง
ก็หวัดดีแหละค่ะ
ตอนแรกตื่นเต้นมาก
ก็สนุกดีค่ะ ได้เห็นหลาย ๆ อย่างที่แบบมีกิจกรรมต่าง ๆ เยอะแยะในมหาลัยค่ะ
ก็สนุกดีค่ะแบบว่าได้รู้แบบว่าที่นี่มีเรียนอะไรบ้างแล้วก็ที่นี่เขาเชื่อมั่นในตัวนักศึกษาทุกๆคนเลยแบบว่าให้นักศึกษาลองทำอย่างให้เฟชชี่65ไปทำงานเบื้องหลังอะไรเนี่ยค่ะแบบโหแล้วทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็มีความสามารถมากที่ทำให้งานวันนี้แบบสุดยอดมากแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ
น่าจะเป็นแบบช่วงลุ้นตอนรับรางวัลครับ
ได้อะไรมาคะ
iPad ครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน
อันนี้คือได้เจอเพื่อนกันบ้างหรือยัง
ก็พอมี คนสองคนแล้วครับ
แล้วนอกจากเพื่อนเนี่ย น้องเจอพรหมลิขิตบ้างไหมคะ
ยังครับยัง
ถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ฟ้าพาไปหานะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์พี่ๆวง Big Ass ค่ะตื่นเต้นมากพี่ฟ้าไปงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่พี่ๆได้มาเล่นคอนเสิร์ตให้น้องๆ SPU ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเนาะของพวกเราที่ SPU เนี่ย
ใช่ที่นี่ด้วย
ที่นี่ไม่เคยมาเล่นมาก่อนเนาะ
แล้วก็ในรอบหลายปีด้วยที่เราไม่ได้เล่นงานแบบนี้นานมากแล้ว
คือการเล่นแคมปัสของพวกเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในบรรดาคอนเสิร์ตทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่ามันคือการแนะนำตัวกับพวกเรากับน้องๆรุ่นใหม่แล้วก็เป็นการที่ให้เขาเติบโตไปพร้อมๆกับเพลงของพวกเราก็ทุกครั้งที่มาเล่นแคมปัสก็มีความสุขทุกครั้ง
ฝากวง Big Ass ไว้แล้วกันครับพวกเราคงปีหนึ่งอาจจะ รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างก็พวกเราก็จะมาเล่นให้น้องๆมีความสุขกัน แล้วก็อัลบั้มใหม่ของพวกเราครับชื่ออัลบั้มลายนิ้วมือนะครับทุกสตรีมมิ่ง ปลายเดือนนี้ครับ แล้วก็ฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างสนุกและมีความสุขที่สุดครับ
เดี๋ยวเรา
ไปเตรียมตัว
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกระโดดกันนะเวทีเนาะขอบคุณค่ะ
ก็น้องๆ 65 นะคะ อย่าเพิ่งลังเลค่ะตอนนี้นะคะ พวกเราก็เปิดรับสมัครทุกวันเลย
ใช่
ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ น้องคนไหนที่สมัครตอนนี้นะคะ สามารถรับทุนโควต้าส่วนลด 10,000 บาทไปเลยนะคะพี่แบม
ใช่ค่ะ ก็ใครที่ยังลังเลอยู่นะคะ ก็รีบๆสมัครเข้ามานะคะ ทุนเนี่ยมีจำนวนจำกัดค่ะ
มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย